สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดหุ้นไทยที่ว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดแปดสี่ จุดนะครับ ลดลง สี่จุดหนึ่งสอง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสองจุดสามห้า ล้านบาท หรือว่า โอ้โห วอลุ่มวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบบางเฉียบจริงๆนะเรียกว่าถือว่าวันนี้เทรดบางจริงในรอบสัปดาห์ตรงจุดนี้นะ เรียกว่าทิศทาง แนวโน้มในสัปดาห์หน้านะ สถานการณ์ตลาดหุ้นจะวอลุ่มจะยังคงเบาบางแบบนี้ต่อไปหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมนะครับ วันนี้รวมถึงแนวโน้มสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณกรภัทรติดประชุมอยู่นะครับ ติดภารกิจนะครับ ในจุดนี้นะไม่คงไม่สามารถเข้าสายกับเราได้นะครับ หรือว่าวันนี้เองภาพรวมถือว่ามีปริมาณการซื้อขายต้องบอกเลยว่า โอ้โห แบบ ซบเซานะครับ เรียกว่าวันนี้ก็มีแรงขายทำให้ดัชนีระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนี้ลงไปลึกนะ ต่ำสุดลงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ แต่ก็สามารถเด้งมาเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดแปดสี่ จุดได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสัญญาณว่าสัปดาห์หน้านะจะยังคง รักษาฐานนะอยู่ตรงบริเวณนี้หรือไม่ต้องมองดูด้วยว่าสัปดาห์หน้าจะมีปัจจัยอะไรที่ น่าติดตามนะเรื่องราวของปัจจัยเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดอกเบี้ยนะครับเรื่องของเฟดว่าเอ้ยยังคงที่ว่าน่าจะไม่ขึ้นเร่งแบบว่าเร่งขึ้นดอกเบี้ยอย่างร้อนแรงตรงนี้รวมถึงเรื่องราวของตัวเลขเงินเฟ้อก็ต้องมานั่งติดตามกันว่าเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของบ้านเราเองก็ต้องบอกเลยว่า ในส่วนของเดือนหน้านะครับหรือว่าเรียกว่านับจากวันนี้ไปถึงเนี่ยถึงต้นปีหน้าเลยเรียกว่าช่วงของการท่องเที่ยวจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีเป็นอย่างคึกคักตรงนี้ดูดีว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวนะครับว่าจะ มากกว่าที่ทางการเนี่ยประเมินหรือคาดการณ์กันไว้หรือไม่เรียกว่าหุ้นในกลุ่มของท่องเที่ยวเองก็ยังเป็นหุ้นที่แบบมาเป็นวงจรมาเป็นรอบๆนะครับตรงนี้ในขณะเดียวกันไม่ว่า หุ้นเก็งกำไรหลายๆตัวที่บอกว่าในรอบสัปดาห์ต้องบอกว่าโอ้ถูกแรงเทขายออกมาจำนวนมากนะเรียกว่าได้รับอิทธิพลหรือว่า พิษของตัวของมอรีเทิร์นเองทำให้หุ้นเก็งกำไรนี่เรียกว่าเรียกว่าโดนขายโดนแบบว่าราคานี่แบบว่าดิ่งเหวกันแบบว่ายกใหญ่ในทีเดียว วันนี้ก็ถือว่ามีสัญญาณเริ่มแบบว่าเริ่มกลับมา ตั้งหลักตั้งลำมาได้นะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาไม่ว่า volume เองอาจจะ ไม่มากนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเทรดตามสภาพนะครับตามเงินที่มีเงินสดอ่ะพูดง่ายๆว่าเล่นกันนะได้ว่าทำ ทำตามแบบว่าอ่ะมีเงินเท่าไหร่ก็เล่นตามนั้นจุดนี้ทำให้ ปริมาณการซื้อขายอาจจะแบบว่าไม่หนาแน่นหรือไม่มากนะเทียบกับในอดีตแต่ก็ทำให้เป็นอะไรที่ เป็นการกลั่นกรองในช่วงที่ว่าผมว่าหุ้นเก็งกำไรในสัปดาห์หน้าก็ยังคงเป็นแบบเป็นสีสันนะอาจจะแบบว่า volume อาจจะไม่เยอะแต่ก็เป็นการบวกที่ ยาวนานหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ว่าแฟนคลับนี่จะมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่ามี หุ้นโดดเด่นนะน่าสนใจมีอยู่สี่ตัวเริ่มจากตัวแรกนะคือตัวของ K-Bank นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะครับ เจ ที เอส นะครับเรียกว่าวันนี้เรียกว่าเล่นกันแรงทีเดียววันนี้ปิดที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุด สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สามนะครับ J เอ เจ เอ นะครับหรือว่าอาจารย์นั่นเองนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาปิดที่ ยี่สิบเอ็ด ตังค์เพิ่มขึ้นหนึ่งสตางค์คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สี่นะครับเป็นหุ้นเครนนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบเก้า ตังค์เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด สตางค์คิดเป็น สิบสอง จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสวิงต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมานะของเกมหุ้นที่บอกว่าน่าติดตามว่าถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจนะครับหรือว่าซื้อขายสี่หุ้นสุดสวิงในส่วนของสัปดาห์หน้าหรือวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ประเทศไทยวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของสมมูลแอดวานซ์หรือว่า Z นะครับหรือว่า เอส เอ ที นะครับโดยรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เร่งทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับที่ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์แนวรับไปที่ยี่สิบบาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ เจอกันต้านหน้าที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของสมุนแอดวานซ์หรือว่า Z นะครับปิดที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทสิบสตางค์คิดเป็น ห้าจุด หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองนะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือของ ดับเบิลยู เอช เอ หรือว่าหุ้นวานั่นเองรูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่า ลุ้นเด้งกลับนะครับให้แนวรับที่สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้เจอกันรับถัดไปที่สามบาทหกสิบสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่สามบาทแปดสิบแปดสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่สามบาท เก้าสิบหกสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ วา หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ นะครับปิดที่สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ลดลงหกสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม